น้องแมวนะครับมาอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับเดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้ น้องจะมีขนที่หลุดร่วงอยู่บ้างนะเราต้องสางขนเอาขนที่พร้อมจะหลุดร่วงออกจากตัวน้องก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันไปฟุ้งกระจายในบ้านในรถนะครับไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาแอร์อุดตันหรือว่าขนติดเสื้อผ้าพวกนี้นะครับ เราสางขนให้ด้วยนะอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูนะครับแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ 0866404443 ครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าน้องอาบน้ำเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ พี่ช่างจะตัดเล็บให้ก่อนนะจากนั้นก็จะแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ก่อนที่จะพาน้องไปอาบน้ำก็จะสางขนให้ด้วยนะครับ
ใจเย็นลูกใจเย็น
ตัดเฉพาะส่วนปลายนะครับจะไม่เข้าลึกถึงระบบเลือดระบบ ประสาทของน้องนะซึ่งมันจะเป็นส่วนสีชมพูนะครับเราจะตัดเฉพาะส่วนแหลมคมส่วนปลายเท่านั้นนะครับ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็น นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เราจะใส่คอลล่าป้องกันไม่ให้น้องกัดนะเพราะว่าน้องเพิ่งเคยเข้าร้านมันใหม่ๆยัง
ใจเย็นใจเย็น
ไม่คุ้นชินกันนี่นะฮะเราจะใส่คอลล่าป้องกันกัดไว้นะครับเวลาพี่ช่าง ตัดเล็บให้น้องเนี่ยน้องจะได้ไม่หันมางับเอานะ
ไม่เอาลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
แล้วก็ไม่ให้น้องหันมางับคมมีดคมกรรไกรของพี่ช่างนะครับเพราะว่ากลัวว่าน้องจะโดนบาดด้วยนะครับ คอลล่าก็จะช่วยได้นะ
โอเค
แล้วก็การตัดเล็บเพื่อที่จะลดความแหลมคมไม่ให้น้องตะปบหรือว่าข่วน ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยครับตัดขนแต่งขนกัน นี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสางขนเอาขนที่ตายแล้วนะครับแต่ยังติดอยู่กับตัวน้องเนี่ยออกนะ ขนพวกนี้ถ้าเราไม่สางนะครับมันก็จะฟุ้งกระจายติดเสื้อผ้าเข้าไปในระบบทำความเย็นทำให้แอร์อุดตันนะครับเราต้องล้างแอร์บ่อยๆหรือว่าเข้าไปฟุ้งกระจายในรถพวกนี้มันก็จะทำให้เราหายใจเอาขนเข้าไปด้วยนะครับ จะสางขนให้ทั้งตัวเลยนะแล้วก็ตัดแต่งขนให้ด้วยครับ พี่ช่างตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้นะครับลดความอับชื้นเวลาที่น้องเดินเหยียบน้ำตรงบริเวณอุ้งเท้าเนี่ยมันจะได้ไม่เก็บความอับชื้นไว้นะครับจะได้ลดกลิ่นอับแล้วก็ลดพวก อาการเกิดผื่นแดงผื่นคันด้วยครับ
นั่นก่อนนั่นก่อน ใจเย็น ไม่ต้องขู่ลูกนิดเดียว
นี่เป็นท่าในการตัดขนน้องแมวที่ค่อนข้างที่จะดิ้นนะครับ ในการ ตัดขนแมวนะครับเพียง คนเดียวนะ เราจะต้องใส่คอลลาร์ป้องกันกัดไว้ตัดเล็บป้องกันข่วนนะครับจากนั้นก็อยู่ในท่านี่นะฮะท่าที่พี่ช่างจับแล้ว น้องแมวดิ้นน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ทำงานได้อย่าง
ตัดเล็บก็ท่านี้
ปลอดภัยนะครับตัดเล็บก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะใช้ท่านี้ในการควบคุมน้องแมวนะครับไม่ให้น้องดิ้นมากจนเกินไปไม่งั้นพี่ช่างอาจจะโดนข่วนโดนถีบหรือว่า
ตัดเล็บ
น้องแมวสะบัดจนได้รับอันตรายได้นะครับเพราะว่าคมมีดของกรรไกรที่พี่ช่างใช้จะมีความแหลมคมนะ
สำหรับคนที่มีคนจับอยู่แล้วก็ช่วยกันจับนะคะ
ต้องมีความระมัดระวังนะครับเพราะว่าในคลิปหนึ่งที่ออกมาจากอีกร้านหนึ่งนะที่เขามาเผยแพร่นะก็คือช่วยกันอุ้มแล้วก็เป่าไดร์น้องแมวนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่คอลลาร์ป้องกันแล้วน้องแมวก็กัดโดนแขนนะครับของคนอุ้มซึ่งทำให้ได้รับบาดเจ็บนะ กัดเข้าเส้นเลือดด้วยนะโดนเส้นเลือดด้วยทำให้เลือดไหลเยอะ ต้องระมัดระวังนะครับเวลาที่น้องหงุดหงิดขึ้นมาการข่วนการกัดก็คือการเอาตัวรอดของน้องแมวนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะครับ
พอน้องแมวเขารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเขาก็จะเริ่มนิ่ง ไม่ทำ
ตัดแต่งขนที่ท้องนะครับเวลาที่น้องฉี่น้องนอนทับน้ำพวกนี้จะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นและสิ่งสกปรกไว้นะครับ จะได้ไม่เกิดกลิ่นอับไม่เกิดผื่นแดงผื่นคันนะครับไม่เกิดโรคผิวหนังแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ นี่ก็เป็นอีกท่าหนึ่งในการตัดขนที่ท้องน้อยของแมวนะครับ
ใจเย็นใจเย็น เวลาจับน้องได้แล้วอย่าพยายามปล่อยมือนะคะแต่ไม่ได้บีบให้น้องรู้สึก เอาแค่เหมือนกับว่าให้น้องดิ้นไม่หลุดมือเราเฉยๆแล้วเดี๋ยวสักพักเขาจะนิ่งนะคะ แล้วเราค่อยตัด ใจเย็นใจเย็น น้องส่วนใหญ่จะห่วงเท้าท้องก้นนะคะน้องแมว ใจเย็นใจเย็น คนที่ทำแมวจะต้องมีประสาทสัมผัสหรือว่า ประสาทที่ค่อนข้างไวอะ <laughs> หลบให้ไว
เรียกว่าต้องตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับ
<laughs>
ต้องหลบให้เป็นหลบให้ไว
มีสติ
ก็ต้องเซนส์ต่อการเคลื่อนไหวของแมว
ใช่ใช่ว่าเขาจะ ป้องกันตัวหรือยัง น้องตัวนี้ถือว่าไม่ดุนะคะแต่ว่าห่วงอยู่นะคะห่วงนิดนึงเพราะเหมือนว่าเขาไม่เคยแหละว่า ช่างทำอะไรเพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ อย่าเอาเนียนมากเพราะว่า
ตอนนี้เราตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิด คราบ อึนะครับ ติดกับขนบริเวณก้นของน้องนะครับ แล้วก็ตัดแต่งขนท้องเท้าก้นให้เรียบร้อยแล้วครับ
แบตเตอรี่ที่ใช้ก็ใช้ใบที่มันถี่หน่อยนะคะมันจะได้ไม่ค่อยเข้าร่อง ถ้าห่างมากเดี๋ยวมันเข้าร่อง ปลาย ใบมีดก็อย่าให้คมมากอย่าให้แหลมมาก มันจะทิ่มน้อง ขนร่วงเยอะมาก โอเคค่ะไปอาบน้ำได้
ได้สระขนแล้วก็ไปอาบน้ำกันครับ
หัว
นี่นะเป็นขนที่ตายแล้วที่ยังติดอยู่กับตัวน้องนะครับพี่ช่างสาง ออกให้ก่อนที่เราจะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ หมั่นสางขนแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมของขนที่ตายแล้วนะครับมันจะได้ไม่เป็นชั้นสังกะตังนะครับแล้วก็ไม่หลุดร่วงปลิวไปทั่วบ้านทั่วรถนะครับแล้วก็ หรือว่าถ้าไม่มีเวลาว่างนะครับเอาเข้าร้าน grooming ก็ได้ครับให้พี่ช่างช่วยสางขนให้เราจะได้สางขนตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ครับ สบายตัวดีไหมพี่ช่างตัดเล็บเช็ดหูนะครับ สางขนให้กับน้องแมวก่อนที่จะมาอาบน้ำนะครับเราแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ด้วยนะครับแล้วก็พาน้องมาอาบน้ำนะครับการสางขนเพื่อเอาขนที่ตายแล้วออกจากตัวเนี่ยมันจะได้อาบน้ำได้สะอาดขึ้นนะครับ น่ารักไหม นี่ก่อนลูกเราใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับที่ช่วยในการดูแลสุขภาพผิวหนังและขนของน้องหมาน้องแมวนะช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ หากสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้ครับ ก่อนใช้แชมพูนะครับเราควรจะละลายน้ำก่อนใช้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะ เพื่อลดปัญหาเรื่องการตกค้างของแชมพูนะครับที่ผิวหนังของน้องจะได้ไม่เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันครับแล้วก็ควรจะล้างให้สะอาดด้วยนะเวลาที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับลดปัญหาเรื่องการตกค้างของแชมพูครับ พี่ช่างจะให้ดูการ บีบต่อมเหม็นนะครับให้กับน้องแมวด้วยนะครับเวลาที่เรา อาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวเราควรจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วยเพื่อที่จะลดปัญหาการเกิดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ บีบต่อมเหม็นกันลูก ต่อมเหม็นจะอยู่ตรงก้นของน้องนะครับเวลาที่เราบีบเราก็จะยกขาน้องขึ้นนะ อย่างนี้นะตรงก้นของน้องมันจะมีต่อมเหม็นหรือว่าต่อมที่สร้างสารคัดหลั่งนะครับที่มีกลิ่นคาวนะครับเราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ นะฮะ เห็นไหมพุ่งมาแล้วนะฮะ เห็นไหมพุ่งมาแล้ว <laughs> เห็นไหมค่อยๆบีบนะครับอย่าบีบแรงมากเดี๋ยวน้องจะเจ็บนะครับหรือว่าอาจจะเกิดการอักเสบได้นะเพราะฉะนั้นจะต้องค่อยๆบีบนะครับ เป็นน้ำออกสีน้ำตาลนะ บางตัวถ้าสะสมไว้เป็นเวลานานมันก็จะมีความข้นจนเป็นเนื้อครีมเลยก็มีนะครับมีความข้นเป็นเนื้อครีมเลย จะมีกลิ่นคาวครับเราบีบให้เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวไม่ให้มีกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนั่นเองครับ แล้วก็ล้างออกโดยปกติเลยนะ ใจเย็นๆ เราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องอีกรอบหนึ่งนะครับ นี้นะ เวลาเช็ดเราจะเช็ดจากภายนอกนะครับให้สะอาดก่อนนะเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับ เราใช้เป็นสำลีเช็ดน้ำยาเช็ดหูนะครับ นี่นะเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนสำลีแล้วก็เช็ดเข้าไปในช่องหูของน้องครับ หรือว่าจะใช้เป็นก้านคัตเตอร์บัดก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกใช้ นะครับไม่ต้องแหย่ลึกจนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วไปเป่าขนกัน เสร็จแล้วนะครับน้องแมวมาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูนะครับพี่ช่างแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นแล้วก็สางขนให้เรียบร้อยแล้วนะครับอาบน้ำสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดวิงวี่เรารับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาแต่ขนให้กับสุนัขจรแมวจรและมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับไปกลับบ้านแล้ว มา ไป ขอบคุณที่ใช้บริการครับ